สวัสดีครับ นี่ไง ไอทีเล็ก เป็นไง ฮะ ลูกมึงก็อยู่นี่แหละ ไปบอกมันหน่อยนะ มันเกเรนิดนึง อ่า เป็นไงวันนี้มา ฮะ อ๋อ ดีใจ โอเค วัตถุอันตรายมา อ๋อ โอเค โอเค เสียงอะไร ชะ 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 ไม่ใช่ครับ อ่า นี่ ชะ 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 อ๋อ มาฟัง โอ้ โอเค โอเค ไปไปแค่นี้นะทีเล็กนะ